นี่ครับ B13S ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอเนกประสงค์ครับ ก็สั่งซื้อมาใช้ ใน แฟนเพจเขาแล้วก็ทางไลน์อันนี้ผมใช้ไปเกือบจะหมดแล้วนะครับ นี่หมวกกันน็อกเนี่ยมันเก็บไว้นานแล้วมันค่อนข้างมีกลิ่นอับอ่ะ เพราะว่าใส่ไว้ในลังตัวนี้เอามาใช้มันเหม็นก็เลยเนี่ยใช้ไอ้ตัว B13S เนี่ยที่ผสม แล้วก็ฉีดสเปรย์ลงไปเนี่ยดับกลิ่นได้ดีนะครับกลิ่นเหม็นพวกเหม็นอับ หรือว่าไอ้อะไรพวกนี้แล้วก็ฉีดทิ้งไว้แล้วก็ผมก็เอาตากแดดไว้ที่หลังห้อง ก็กลิ่นอับมันก็หายใช้ดีครับตัวนี้ B13S ไป ทดลองซื้อมาใช้กันได้ แล้วก็ผสมเอาเขาก็จะมี ถังสุดเข้มข้น แล้วก็ใช้ไอ้ตัวถังเนี่ย ผสม ใช้สัก2ฝาแล้วก็น้ำเปล่าใส่ลงไปเต็มแล้วก็ฉีด แต่นี่ผมผสมไปแล้วผมใช้เกือบทุกวันเลยจะหมดละคราบมันคราบอะไรก็ใช้ดี ผมเอาไปล้างตู้เย็นด้วยนะเนี่ยตัวนี้ ฉีดทำความสะอาดได้ดีมาก